เอาละครับผมอยู่กับผมช่อง KhamJaon อีกครั้ง วันนี้ก็จะมาสอนเพื่อนๆนะครับ ติดตั้งแอป True ID บน Tablet นะครับ ในกรณีที่เพื่อนๆไม่สามารถติดตั้งได้ ก็คืออย่างในตัวอย่างนี้นะครับ อย่างใน Google Play Store ของผมเนี่ย ผม search ด้วยคำว่า True ID TV Apps เนี่ย มันก็ไม่มีตัว list ของแอปขึ้นมาให้เรากดติดตั้งนะครับ หรือผมลองเข้าไปที่ Google และค้นหาแอปตัวนี้ True ID เนี่ยครับ ผ่าน Google Play ผมล็อกอินเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีเจอ แต่พอกด install ไปปั๊บ เขาบอกว่าเราไม่มี device ที่เหมาะสมที่จะติดตั้งตัวนี้นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นเพื่อนๆทำยังไงกันดีครับ เราอยากดูบอลเราอยากดูบน Tablet ของเราคือ Tablet บางยี่ห้อบางรุ่นนะครับ ขนาดมันจอความกว้างความยาวเนี่ย มันไม่พอดีกับตัวแอปที่เขา develop ขึ้นมานะครับ ก็เลยทำให้เราติดตั้งไม่ได้ เพราะฉะนั้นผมจะมาแนะนำเพื่อนๆในวันนี้ก็คือให้เรา search เลยครับ ให้เราเข้าไปที่ Google ครับ Google นะครับพอเข้ามาหน้านี้เพื่อนๆ search ไปเลยครับว่า True ID APK ครับผมเนี่ยใช้คำ keyword ว่า True ID APK นะครับ จากนั้นกด Search มันจะขึ้นมาแถวๆนี้นะครับ ประมาณนี้มันจะมีแบบชื่อแอป True ID แล้วก็เวอร์ชันนะครับ for Android มันก็จะมีอย่างนี้ก็มีเวอร์ชัน2.4 2.1 นี้ก็น่าจะได้ อย่างของผมเลือกเป็นตัวนี้แล้วกัน ซึ่งเราต้องคำนึงไว้ก่อนนะครับว่าตัวนี้อาจจะไม่ใช่ตัวล่าสุดที่ True ID เป็นพัฒนาขึ้นมานะครับ เพราะว่าล่าสุดนี่ผมเห็นว่าเป็นเวอร์ชัน3 แล้วเนาะ แต่เราลองเวอร์ชัน2.4 2.1.6 นี้ก่อนแล้วกัน กดดาวน์โหลดไปเลยครับ กดไปที่เว็บก่อน ที่เว็บที่มันโชว์ขึ้นมา มันจะเข้าไปที่เว็บ up to town up to down นะครับ เขาก็จะมีรายละเอียด True ID เราก็ติดตั้งเลยครับ กดไปที่ latest version แล้วก็กดดาวน์โหลดนะครับ กดดาวน์โหลดปุ่มเขียวๆตรงนี้นะครับ True ID ของเราก็จะติดตั้งลงไปที่เครื่องของเรานั่นเอง ปั๊บเขาก็จะบอกว่าดาวน์โหลดไฟล์นี้ใช่ไหมครับ เราก็กดดาวน์โหลดไปเลยครับ ตัว Tablet เราก็บอกว่ากำลังโหลดไฟล์นี้อยู่นะ เราก็รอสักครู่ครับ รอให้มันดาวน์โหลดเสร็จ นี่ก็กดมาดูหน้า detail นะครับว่าดาวน์โหลดเสร็จหรือยัง โอเค ก็มันจะขึ้นว่า True ID ตัวนี้ APK ดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็กด Open เลยครับ เขาก็จะบอกว่าเราต้องการที่จะติดตั้งแอปพลิเคชันนี้หรือไม่เราก็กด install หรือติดตั้งเลยนะครับ ตัวแอปก็จะ บอกว่ากำลัง install อยู่นะครับ เห็นไหมครับ เราใกล้จะได้ใช้ True ID บน Tablet ของเราแล้วครับ ง่ายๆแค่นี้เองครับผม ระหว่างนี้เราก็รอไปเรื่อยๆครับ หลังจากนั้นมันก็จะบอกว่าแอปติดตั้งเรียบร้อยแล้ว เราก็กด Open ได้เลยครับ เห็นไหมครับ แอป True ID ก็สามารถใช้งานได้ นี่ บน Tablet ของเราเรียบร้อยแล้วครับผม เห็นไหมครับ ก็ขึ้นมา True ID แล้วก็ใช้ได้แล้ว เพื่อนๆที่เอาไว้ใช้ดูบอลหรือไว้ใช้ดูทีวีบน Tablet ก็เอาไปใช้งานกันได้เลยวิธีนี้ โอเค แต่ของผมหน้าจอมันจะอันนี้เนาะผมไม่ได้กลับ Tablet ไว้ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับวันนี้ก็คลิปสั้นๆสำหรับเพื่อนๆ โดยเฉพาะสายที่ดูบอลนะครับ ก็ผมก็เอาวิธีแก้ปัญหานี้มาให้สำหรับใครที่ติดตั้งแอป True ID ไม่ได้ ก็ยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับกับคลิปแบบนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ช่อง KhamJaon ไว้ด้วย วันนี้คลิปสั้นๆ ไปแล้วครับบ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้า โอเค